ลูกแม่
เออให้สะอาดใส่ เออ
บ่ต้องมาเลยหรอเออ
บ่
ล้างแน่
บ่บ่บ่มันสิบ่มีกลิ่นขี้ควาย
เออมันสิแม่น มันสิบ่อันนี้เนาะ
ก็จะกระจับขี้ขวดใส่น้ำ
มันสิบ่หอม
อืม
ถ้าเฮาล้างความหอมมันจะออก
อืม
สลายบ่ปีบักมือโอ้มันก็สลายอยู่เนาะปีว่า
พี่น้องเอ้ยคนกรุงเทพสิกลับบ้านนะเด้อสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีทุกคน สิกลับบ้านนะอิหยังก็เอามื้อเนาะ
สบายดีเด้อ เอาแต่ว่าเนาะ
ผู้
ก้อยก็อยากเนาะ
<laughs> สินค้า
อย่ามันถึงทุ่งเหมือนกันล่ะ
เอาเออ
สินค้าก็เอา
ทอดทอดทอดให้มันงามนะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดให้มันสวยๆหน่อย
อ่าเห็นไหมสวย
เก็บเอาที่กาบเกือบมันน่ะเด้ทั้งขางหั่นเด้หัวมันน่ะเด้เด้เด้หัวมันน่ะฮะ
แบบ แล้วนะบ่เอาได้เฮ้ย ไหน นี่บ่
อืม
ไม่สิเอากาเพียนว่าบ่สิเอาก็ได้
เอาเป็นกอนะพี่น้องเลือกเอาได้ซ้ำนี่กอหนึ่ง
เพราะว่าเฮาก็เดือกอันนี้มันออกเด้
อืม
ตัวนี้
เดือกกาบนอกมันออก
เออ
เลิกกับนอกมันออก
มื้อนี้สาวสก้อยกับอันนั้นสิกลับบ้านน่ะเด้อ
กับอันนั้นกับอันนั้น
กลับ
<laughs> กับทีมงานกับพ่อกับแม่
กลับบ้าน
กับน้าสองน้าสาวกับกรุงเทพ
กลับกรุงเทพเนาะบ้านเฮาอยู่พี่เด้พ่อแม่พี่น้องค่ะเฮาเฮาสิว่ากลับ
เออกับกรุงเทพ
อันนี้กลับบ้านบ่ได้
เออ
เด้ค่ะ
อ่ะงั้น
ค่ะก็เอามื้ออิหยังก็เอามื้อเนาะ
เห็นว่ามันหลุด
หน่อไม้ดองก็เอามื้อ
เอาบ่หน่อไม่ดอก
เอ้ยโดนเอาผู้เป็นสิบผู้
บ่
แล้วเตรียมแต่ดึกๆผู้สาวสก้อยว่าสิเอาแต่คืนนี้ยังบ่ได้อีสัง
เคียงเหรอ เคียงก็สิเอาด้วยเนาะ
ค่ะหน่อไม้ดองผักนี่สิเอากลับบ่นี่ปี
โอ้เบิดโอ้เด้อ
พัด พัดให้พี่ตาลกินก่อนกลับ
มาจักอันนั้นเด้อลืมบัตรสิเอาสมผัก
สมพักเอาบ่เดี๋ยวก็ใส่กล่องไว้นะ
ปะเมงเราก็เฮ็ดอันนั้นเมื่อผาก
ไปหอดผู้ผู้ดีพอได้ผู้ดีได้กินเลยนะ
พี่บอม มุกปลาแกะพี่น้องเอ้ย
หรือว่ามันสิส่งไปบอกคันส่งไปก็บ่เอาถ้าอยากมันส่ง
บ่สม
อยู่อยู่ในรถเนาะอากาศมันเย็น
เออลืมมาต้มปลาหรือบ่ไปต้ม
ต้มปลา
อืมต้มต้มปลาเอ้ยชิมนะ
ซีมึงหาไอ้รุ่น
เอาไปสิได้มันจะปลูกบ่ปลูกอยู่บ่จะไปปลูกบ่นี่
มันหนามีบ่บ่องปลูกอยู่บ่อนจะอยู่
นี่แต่มีอยู่ค่ะค่ะมีอยู่ก็ค่ะ
เพราะได้ปลูกอยู่บ้านพี่ตาลน่ะ
บ่
อืม
อีมีแป้วเราก็ปลูกอยู่ได้
เนี่ยแป๊วเราปลูกอยู่บ่
เออ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วพ่อบ่เออพ่อพ่อข้าก็แซ่บข้าก็ซิ
เออ
เออเสียไปเนาะ
ข่อยใส่ เอาข่อยคนเนาะข่อยเป็นเชฟกระทะหะข่อยก็บ่ต้องซิมหรอก
โซ่ซีมือพัดเองนะตัวนี้เด้อ
<laughs>
โอ้ปีใหม่สิโซซิมือบ่
โอ้
เอาหมดแล้ว
เป็นสิพัดอันนี้ให้ปีอีกเด้
เผาเฮ็ดละสิช่วยเลย ว่าสิไปแวะกินกับปุ่นพ้นถาจังสิกลับเพิ่นว่า
สิได้กินอยู่วันนั้นไปแว่ซื่อๆคัน
อุ้ยจะเฮิงเป็นไรให้
แม่เบิ่งก็ได้
ท้องเสียได้กินข้าวปุ้นก็บ่ต้องกินได้เนาะ
กินค่ะ
เออ
ผู้ใดท้องบ่ดี
แม่ซีมซื่อๆกันนะซีมซื่อๆก็ได้
ได้ท้องบ่ดีหามันอันนี้
มันขนมจีนมันเนาะ
ท้องดอง
มันกระโพดก็ได้เสียเมื่อน้ำบ่กระโพด เอาใส่ถุงตีก้อย
เพิ่นสิไปฝากอีผิวเด้
นี่
บ่ข้าวโพดบ่
เออ
เออ
เอา
เอาอยู่บ่
อืม
เมื่อบ่โดด
ตอบมึงเบิ่ง
ไม่แปลว่ามีค่าบ่ต้องเอาค่า
ใส่ถุง ตัดตัด
พ่อแหละมันเป็นมีดเขาเอามีดไปตลาดไทย
บ่ตัดก็ได้รถคันใหญ่อยู่
จะบ่ จะบ่ให้น้ำแข็งไว้คือ
เมื่อดื้อเมื่อนอนผิดอยู่นะฮะอ้ายลืมให้น้ำ
ว่าจึงขาย
อย่างเงี้ย
แข็งใส่
ให้เฮ็ดหยังน้ำแข็ง
ใส่ตู้นี่
เอา ใส่โฟมมันก็ตักมันก็เย็นมันก็
เออใส่กองโพะให้ใส่ตู้ใส่กองโพะเมื่อเนาะใส่ขวดเมื่อกระตังลง
อ่อนบ่แบบนี้หรือแก่
บ่เอาตู้แก่หั่นบ่เอาเอาแต่ตู้อ่อนเออเอาแต่ตู้เขียวๆหั่น
อ๋อบ่แก่เนาะ
ไว้ ตักนั่นออกสี
หึ หางมันบ่
อ่า
ทางได้เอาไปเบิ่นได้
เออ เบิ่นหันก็ได้
นะก็ตัวกระสอบเนี่ยนะที่ว่าแหละ
สอง
เดือเอาถอกลงถอกถอกถอก
บ่ขยันมันแก่ ขยันตัดออกมันสิแก่บ่
เอาเมื่อ จังซั่นเขาว่าคักแล้วเมื่อแบบจะเอาเมื่อก้อย อันนี้
เนาะ
เออสิซื้อเมื่อส่งดอก
เขาก็บ่อยากกินค่ะ นี่แม่นอ่อนได้เนาะนี่บ่แก่เนาะนี่
มีท่าเนี่ยเอาไปกิน
เอาหมากงามๆมาแก้บ่เอาถอกลงข่อยยังบอกว่าถอกลง
แล้วน้องแต่มันเอาง่ายมันเนี่ย
นี่ใช่ เป็นมาอุ้มเหรอ
เลือกเอาแต่หมางามๆนี่โอ้ยนี่ก็
เออ
นี่เหรอ
งามแล้ว
ใหญ่รู้เห็นใช่บ่ทางต้นพัฒนาค่ะ
เออ
มึงหันโมโมสมกับการเดือดมึงเอาเจ้ามาปั่น
เอ๊ะเออไอ้รุ่นบอกถึงใจข่อยนี่ฮะก็สิเว้าถึงใจข่อยบ่ต้องฟิวข่อยเด้อแล้ว
บอกว่า
บ่ต้องบ่ต้องเลือก
บอกถึงใจแล้วว่าเลือกเอาโลดแล้วว่าบ่ต้องเลือกแล้วว่า
บ่เหมาะสมคือไม่ดุ่มเลย
ปกติแล้วสิช็อตฟิวก่อนได้ไม่โดนเด้อแล้วว่าเลือกโลดดิ
ต้มปลาให้แม่พี่น้องเอ้ย
ถึงใจข่อยก็ได้
เออบ่ต้องเลือกนะ
แล้วก็มัดแล้วก็ใส่ห่อนทงอีกอะขยะมันขาดเอาใส่กระเป๋าลายแต่เจ้ากระแบกหันกระเป๋าลายน้อยตัวนั้นพอดี
เว้ย เอาอีกแล้ว อู้ เจ้าเข้าเข้า
เอาพอดีเลยได้กระเป๋าลายตัว
คนคือเป็นคนคืองูหินเขาได้ไปให้เป็นของข่อยคืองูหินแล้วของแกเอ้ยเบรกกระสอบกระสือ
เออตามให้แล้วโดด บ่ได้สอบเลยบ่เอาจังซั่นเลยบ่
เออนี่แหละ
กินสิ
สวย
ตัวนี้เอาไว้ขึ้นซาสก้อย
ยอมนะเฮ้ยกรุงเทพไม่ได้ถิ่มขยะยา
แม่นี่ดอก
โอ้ยบ่ยากปานใดดอก
ว้าวอยู่กรุงเทพว่าจะว่าสินขยะเนี่ย
อยู่บ้านเฮานี่แหละมันถิ่มยะ
อยู่กรุงเทพบ่ได้ยากเด้อค่ะ ยากก็ง่ายเบิ่งเด้ออยู่ไทยเด้อ ง่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ยกเว้นยากอย่างเดียวคือหาตังค์
<laughs> เออจักเป็นว่าจังใด บุญบุญ
เอาไปใส่อันนั้นน่ะ
บุญบุญพ่อแม่พี่น้องเอ
ไปใส่
อันนี้กระสอบ
้ย เออบุญก็งานบุญเนาะ
ให้
อ่านว่าเว้ยท่าน
เพราะว่าบ่ต้องไปบุญดอกนี่ก็ทำบุญเด้อ
นี่ก็จะเอากลับบ่นี่ พี่
เออตัวนี้เสียงครับ
และท่านสอบหน่อยเพื่อจะเอาเมื่อ
อุ้ยบ่เหี่ยวบ่เด้เนาะบ่เหี่ยวดอกเนาะอยู่รถเนาะ
เออไปขออันนั้นปลาแมงมาให้หน่อยเด้อ
อิหยัง
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยบ่
เป็นตัวต้นต้น
ใช้แต่อันน่ะพี่
ข้างเอา
ฮะ
บ่ในบ่คือดิน
แล้วเผาใหม่ทำไรป่า
นายว่าเคยดินกับจักเขา
อยู่นอกพุ่นเนาะ
บ่น้ำบ่ใส่ลูกก็ใส่เหงาอันนั้นเดี๋ยวนี้
เทียนพักขนาดไฟแดง
เฮ็ดเป็นบ่เด้
นี่แล้วก็เอาไปใส่ต้นหอมข่อยโห้ยไว้
เฮ้ยก็สนะเขาเห็ดพัดเขาสูตรไฟแดง
สแตมสแตมเซลว่าสิกลับมื้ออื่น <laughs> พี่น้อง เออหั่นนี่ สิต้มกินเมื่อน้ำทางแต่บัดตัวนี้นะ
โอ้ยบักน้อยมันเกิดไปกิน
โอ้
เอาเมื่อโลด เอาเมื่อ
ไว้ว่าหน่อยไหม
เบิ่งสิไปถามสแตมก่อน
บอกไปยัน
สแตมกลับมื้อใดนี่
มืออื่น
จะสิกลับมื้ออื่น
ด้วย
สบายดีป่ะลูกมึง
สวัสดีป่าลุง
อ่ะอ่ะสิกลับปะ
บ้านดีปะลุง
ป้า
ตามเก็บแม่
บ่ได้
เตรียมผักก็ใส่เบิดหันแหละ
บ่ได้อันนี้เนาะบ่ได้ถึกน้ำเนาะมันจะถึกน้ำเพิ่นเพิ่นโพสต์ซื่อๆเนาะ
เออเอาไปโดดใส่หันละ นี่เอาบักทั่วนี่ไปฝากไปให้ยิบแปว
เออถิ่มลงหันน่ะ
ฝากตี
ไปโดด
มันอันนี้คือฝาก
บ่ได้เหยียบหลายยัดยัดมันจะโดด เดี๋ยวเดี๋ยวไว้
นอกเออ
ดีแล้วกู
ผู้เพื่อนเขาไปสิพัดไว้เออ
ใจห่อนแบบมึงสิมาซื้อเสิร์ฟซ่าๆบ่ทันกินหรอกไปใช้มาใช้กันเลย
ต้องคุยกันนะฉันเป็นคนสวย
คนสวยเป็นคนใจร้อนได้เลยดุน
ย่อยกระซ่า
เออ
ก็เท่านี้บ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้ออันนี้ เราบ่ต้องใส่ใส่
ปุ้ยเป็นอันนี้ โอ้
อยากได้พักอะไรก็ซื้อใส่ข้างเทิงก็ได้ดีผักหอมปูนผัก
อืมเออผู้
หอมอันนั้น
แม่ตลาดอีกบ่
เออแม่อยู่
น้ำไม้สองน้ำไม้สมได้เบิดเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่น
เออเอาเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว
ผมก็เป็นยังไงผม
อันนี้มีนี่นะ
ว่าจะเอาพักสู้แล้วทำเกรงใจ
อันนี้ให้ส่วน
พักสู้แบบเรา
ผู้ บ่แม่นเอามาแต่ไทยบ่พักสู้ก็ได้
พ่อแบบ
อาจจะเบาเด่นว่าอันนี้เอาแต่
แก้มอีก
อันนี้หัวน่ะเอาได้ไหมฮะบ่มีไผกินเลย
เอาให้ข้างสูงพอดี
ใช้แบบพามามาสิ เดี๋ยวจะได้มันจะลงเอามาไปตั้งไว้สำรอง
อืม
อืม
เออเตรียมไปรถนี่ก็เตรียมให้อีลำยองเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ว่าสิเอาแต่คืนนี่พุ่นนะ
เออมันบอกจะคืนดีผมบอกมันว่าสิเอากูตื่นมาแต่เช้ากูกูบ่เห็นกูโดนจักเทื่อ
เด้อ หัก เนี่ย
ไป ข่อยคนเดียวข่อยบ่แม่นข่อยสิเฮ็ดกับข้าวกินนะเออข่อยมีแต่ซื้อกินแล้ว
ต้มใบหนึงได้ๆนะ
ไอ้พวกเขาอยู่หลายคนนี่อีก่อยมันอยู่หลายคนมันก็เขาก็เฮ็ดกับข้าวกินเมียอิหยังเขาก็เฮ็ดกิน
อืม
ข่อยอยู่คนเดียวข่อยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง
สิเล็กๆน้อยๆก็อิ่มแล้วเนาะ
เออข่อยบางเทื่อข่อยก็บ่กินฮอดข้าวซะ
ปีใหม่สิผัดกะเพราเบิ่งสิให้เบิ่ง พู้หน่อไม้ส้ม เอาเบิด
ผมพักเปิ่นไปสิดื้อ
เออสมผักปี ทางนี้ป้าแมงแล้วก็เฮ็ดอันนี้
จักหน่อยสิบ่ทัน
<laughs> ผักเมืองกรุงเทพหมกปลาแก้ว
ถามว่ากรุงเทพนี่
เดี๋ยวบ้านนึงไปได้สิไป
ไปไส
ขายเครื่อง
จังแรงสุ
โอ้ หมกปลาแก้วเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ได้กินบ่ฮ้องบ่ไห้ เอาอีกแล้ว
แต่
<laughs>
ว่าแต่ได้ยินเอ้ยลูก
จักสิไปไสเนาะ
จักสิไปไสบ่ฮู้
<laughs> ผักมา
มึงสิไปใส่ซื้อถ้วยไปใส่
มาเอาซอสหอย
เอาตัวน้อย
เออ เบิดบ่ซอสหอย
เอาเอาเอา
เออข่อยบ่ได้ดีปานใดดอกนี่ข่อย
นี่เอาไปข้างแต่อันนั้นให้แน่
ซื้อเบิดเท่าไหร่ฮะ ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
เออพอซื้ออยู่ ใส่ใบตองในร้ายมันจังบ่อันน่ะ
บ่ได้บ่แดดอก
ผ่าเอาเนาะพี่น้องมันสุกแล้วก็เอาเมื่อเลย
ย่านเขาเมื่อปลานี่
ทางนั้นก็บ่จักหัวจิงไข่บ่จักข่าบ่จักอีสัง
บ่
เออ
เป็นอย่างเอาค่าเมื่อ
ข่าหัวจิงไข่
มาอย่าให้เอาเก็บเอาผักสลัดนั่นมากิน
เอาเมื่อบ่
เออ
เออ
เอาค่าเอาค่าของบ่
ผัก
เออ
ผักสลัดผักกาดดอกเมื่อ
ผักกาดก็ได้เป็นอันล่างมาอยู่
ได้แล้วบ่
พอได้กินเนาะ
เอออยู่สวนอยู่สวนนี่ปีมันเอาใน
เออ
ของบักชุกนี่แหละ
บ่ เออ
โพมหนึ่งเลยเด้เต็มโพมนะ
แต่กาผักบัวหันเอาบ่
จักนั่นนั่นแหละ
ผักบัวหันเอาเอาไปขันสม กิน แม่มึงหันบางงะหัน นกแต่งกินโดด
ทำสิแต่งกินเนาะ
เออกูว่าคันเดามาพี่ปอมมากับหยวกผักคือเรากินจังให้เรามื้อได้ปะ
อืม มีแจ่วนำบ่
มี แจ่วก็มี
ถั่วดินดิบก็เอามื้ออะไร
บ่ อืม
เอาไว้ก็มีคนกิน
เนี่ยอีสังเฮเอามากิน
เฮาก็กินตัวมันบ่ทันเป็นเด้ของอีปีสวนน่ะของอีแม่เราปลูกก่อน
จักสิโนจักหยังแหล้วนี่อันนี้ก็ได้
แซ่บอยู่ดอก เดี๋ยวฟ้าเอาเบิ่งถั่วดินก่อน เดี๋ยวดูนะไปดกเป็นซะ จะมาไทยพี่น้องเลย เอามาฝากพี่น้องอยู่ไทย ได้ขู่เบิดแต่บ่แม่
ยัง ดอกว่าท่านแหละ
ใช่ เออเป็นกะขู่ซะบ่เอ้ยรุ่นนะว่ะรุ่นนี้ อีแม่ก็กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่
กินกับต้มปลาแซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บอยู่ ต้มปลา
ก็บ่ทันเช้าเช้าปานใดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็พาไปเที่ยวด้วยบ้าน
ไปก็เมื่อยอยู่
เดี๋ยวเมื่อยบ่
ก็เมื่อยอยู่นะ
เออ ไปเอาสะท้อยก่อน นี่นี่ขี่ไปจอดกับอันนี้เออนี่แหละมาแต่เช้าเนาะ
โอ้ยขาส่งหมอ
พาอีพ่อมานี่ซื่อๆพี่น้องฮอดเด้อมันก็ถือกับช่วงบุญพุทธะเด้อพี่น้องเอ้ย
กินบ่ปลาซีนไปให้หัน
ได้กินฮะมาแต่ปากช่องมานี่
สิได้ของมาตอนก่อย
บ่มีแล้ว
บ่ค่อยยังไงมีของฝากไปตอนเจ้าเจ้ามาบ่มีหยัง
นะ <laughs> ลุงดาวได้มาบ่
โอ้ลูกหลานสิมายังวันเสาร์
เดี๋ยวพ่อเพิ่นมาพาพ่อกับแม่มา
โอ้ แล้วก็สิไปอันนี้ซื่อๆ
เออเออเออ มาผ้าเพิ่นก็ไปนั่งอยู่โอ้มาก็ได้บ่นี่
เพิ่นน่าสิกลับกรุงเทพเลยแล้ว
สิมาได้บ่นี่
แล้วมาแม่ข้าวหนึงแล้วก็สิมา
โอ้ ป้าป้าผ้าเพิ่นไปไปกินกับปุ้นพุ่น
กินบ่กระปุด
ก็กินแต่ว่าเนาะพุ่นป้านั่งพุ่นดูผ้าแม่ผ้าเพิ่นใช่แม่เพิ่น
นี่
เออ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 ใช่พ่อน้องหรือว่าพ่อน้อง
<laughs>
เออสบายดีสบายดีใช่ใช่กันมากินกับปุ้น
กินบ่กระปุด
เอ้าเพิ่นเดินไปก็ช่วย
จะอยากบ่ อยาก <laughs>
เออไม่เป็นเออ
กินเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับ
สบ้านมาว่านี่ก็ฝากที่ฝากยังให้ซับเพิ่นแน่ฝากให้สบ้านแน่
เออ
ขอบ่จื้อก็มาอ้าว บัดมาฝากสิ่งเมื่อให้บ๊อบบี้แน่ก็อันเซียว เอ้านางบ้านมานี่เออข่อยจื้อเจ้าของบ่จักถามข่อยว่าโอ๊ยสิได้โพเขาว่าจื้อบ่จักถาม
ไป แต้ม
นี่บ่
นั่ง
นางหน้าก็ตั้งนี่ไปนั่งอยู่หั่น
นั่งอยู่นี่แหละพี่
ฮะจัดจานจัดจริงนั่นนี่ลูก
มาเฮิงแต่บ่ มานั่งก่อนได้ดุน
จัดจานมา เพิ่นยังบ่จัดกระปุ่นใส่นี่ให้เพิ่นหวดกินเอง
อีพ่อก็นั่งเนาะ
นี่เด้อน้ำอันนี้มันเด้อน้ำจิ้มเด้อ
นี่แหละ กะเหล้าข้าวกะเหล้า แล้วสิ นั่งเช็ดที่ก้อย เบิ่งเพิ่นไปหาแนวมาเช็ดให้
นี่เด้อนี่เด้อนี่น้ำอันนี้มันอยู่นี่
ย่าไปใช้ซะ
เพิ่นเมื่อตลาดน้องหอยไปซื้อที่จังเลยไปซื้อเครื่อง
บัด น้าสาวนี่มีแต่น้าสาว เออ นี่ นั่งปี
ลองเบิ่งไปนั่งนี่ดอกข่อยจังเย็นดี
เจ้าก็ อีพ่อเช็ดแต่บ่ได้ตุตั้ง เด้อนั่งเลยโดดเช็ดได้แหละ
เจ๊บ๊อบบี้แล้วแม่บ๊อบบี้มีพ่อทำง่ายนี่หมูใหญ่
นี่ให้
หมูใหญ่น่ะนี่ ผู้นี่นะผู้ ผู้ใหญ่เพิ่น
ครบอยู่บ่ได้ตั้ง
อ้าวลงมาแล้วเหรอ มาเด้อน้ำจิ้มมันอยู่คน
ไปไกลมาไกลแล้ว
อะไรเด้เพื่อนเพื่อนแฟนกูบ้ากูตูดนะเนี่ยเนี่ยตูดนะเลย
ผู้ <laughs> ก่อนกลับกรุงเทพ อิหยังเกาะ
ตูดแบบว่าลูกว่าสีแล้วนะ
โอ้เขาสิแต่งให้เจ้ากินซะว่าเฮ้ยบ่แม่นพี่น้องเขา <laughs> อีพี่ได้ได้น้ำเอื้อยเพิ่นนั่นนี่เพิ่นตูดเออตูดแต่บ่รู้จักเขา
ของหมูของหมู
เออ
แม่หมูของหมูของหมูของหมูไปเลย
เออบ่เห็นมาบ่
<laughs> เออเออน่าเนี่ยเหรอ <laughs> สนีเอ้ยเอ้ยจัดสนีฮะ น่ะ โอ้น้ำบงน้ำเหลืองมาอะไรเลย
มาแล้ว
อันนี้
รถคันบางใหญ่มัน
เดี๋ยวสิขับไปบาด
อีเกมาแล้ว
เขาสิไปอันไหนอยู่ใช่ดิ
มึงอย่าสนใจกับใครใครทำกล่องไปกล่องมัน
เขาสิอันไหนอยู่ใช่ดิ
หมอน้ำเดือดน้ำโมมาแล้วโอ๊ย
แม่นสิบ่แม่นน้ำเหลืองบ่
ไอ้นุช เราอยู่อีกคืนนึงวะ
เอามา
เอาปะ พออยากเต้นเยอะๆนะ
พวก
ขอขออย่างแน่เนาะ
มาแล้วเออขันบางใหญ่
พักกะเหี่ยวเบิดตะวะ
แน่มวนเป็นมวนเลยเนาะ ชอบไปเจอแบบนี้ได้
แม่ได้ปีได้เฮาบ่ได้มาอันนี้
หมอน้ำเรื่องดาว เขาไปใส่เรา
ว่าขันอยู่ขันอยู่นี่พี่ได้เห็นหมอน้ำเดืองเล่าน้ำบงเล่าเลยนี่ได้เต้นเยอะๆตัวได้นี่
เออเนาะพี่ผมเคยเห็นเนาะ
เออพี่ก็บ่เคย
<laughs> เออ หมักตามมันขึ้นสไลเดอร์ อะไร ซ้ำมันสิพักมันสิ กินก่อน
ส้มถ่ายดิส้ม
บ่ได้มื้อดอกพี่น้องเอ้ย
เชีย
อยู่นี่แหละคนลงคืนเด้อพักกันเด้อ
กินพอแหละกุ๊บกิ๊บเนาะพี่น้องบ่ไกลกินได้หรอกเดี๋ยวเฮาสิเดินทางมันสิมา เดี๋ยวเขาสิเป่า
ว่าคือ
อ๋อเนาะเขาบ่ได้เป่าทุกคนเนาะเขาเป่าของคนขับเนาะ
คนนั่งเลย
แม่น
พอพอผู้ค้าก็เจอแต่กระอับปีเจอแต่พารา
แม่นโอ้สบายจ้ะ
<laughs>
ก็เป่าก็เจอแต่พารา
เบิด เบิดจอกนี่เพิ่นสิมื้ออันพี่น้องเอ้ย
เออไม่ได้เอาได้กินนะเบิดนี่กลับมาละ
วันนี้ก็ไปละละ เดี๋ยวมันสิบ่หอดจักเทื่อ
จะได้สิบ่หอจะคือเนาะ
ไป
มันสิแวะปากเซอยู่
ทางแหม
แม่นแบะสุดแบะสุดตะอะไรเนาะเนาะเดี๋ยวก็แบะอีก
อ้าวเบิดเบิด อีพ่อเด้อเบิดนะ เดี๋ยวขอยสิกลับมาเมียนเนาะ อ้าว เดี๋ยวสิกลับมาเมียนไปไปส่งจากรถ กินเองเมียนเอง บอก
โอเค
ให้แม่ขีบเพิ่น
ได้แล้วแบะกับเบิด
โอ้
คือว่า นี่นั้นมันบ่ถือเลยนี่ เขาบ่เขาบ่ได้กินเบียร์ปีละเที่ยวเขาก็บ่กินแก้วนึงเขาก็บ่กิน
ไปตีดู
แต่งานกินข้าวเท่านั้นเนาะ
ก้อยก้อย
ยาสูบข่อย ยาสูบข่อยก็บ่กินดอก
เดี๋ยวสิไปแตะแบะตะดาปักเส
ได้แบบนี้
เห็นหมู่
เพราะว่าเฮาสิแบะอีกเด้บัดนี้เฮาสิได้แบะ
เห็นหมู่นั่งกินเบียร์ซุมื้อนะว่า
นี่โอ้
แบะซื้อของแล้วก็ยาว
แบกมาทางนี้แล้วใส่ซอยเงินมานะ
หมู่หาส่วนกินเบียร์ข่อยบ่กินข่อยเมื่ออย่างเดียวข่อยอาบน้ำข่อยก็นอน
เดี๋ยวจังหน่อยไปส่งขึ้นรถก่อนสิจังสิมาเมียนไป
เมื่อเด้อเมื่อเด้อแม่ดองเมื่อเด้อ
เออเออเออโชคดีโชคดี
เออเมื่อหาเงินหาทองเบิ่งแน่
เดินทาง
เอาแต่บ่กล่องก้อยก้อย
เบิ่งมันได้เด้อ
เออเดินทางปลอดภัยบ่
เบิ่งมันแน่
เออแล้วแต่เพิ่นที่ข่อยจะว่า
เบิ่งมันแน่มันเจ็บท้องเจ็บไข้
เออก็เพิ่นไป
ไป ไปไปไปแต้มกลับกลับ
ไปคือกัน โอ้ย
มาส่งขึ้นรถซื่อๆได้เด้อ
จบรถก็พอแล้ว
บ่ติดดอกเนาะเพลงแน่เลยเนาะ
อย่าถอดอย่าถอดมันอยู่เนาะจะฟ้องขนาดนั้น
แม่น คืนคืนก้อยคืนไขประตูไขประตู ไปคืนเมื่อเมื่อเมื่อ แต่ไม่ตาม โชคดีเด้อวัดสุคน
ไปเลยเด้อข้าสิไปเด้อสิมารับเด้อ
โอเค
ไปคิดดีๆคิดคักๆเด้อสิมารับ
<laughs>
โอ้ยเกือบตื่นเลยหมุนดิ และเกือบแล้ว
ของฝากให้น้องสาว ถอนให้เลยค่ะ
ไปเมื่อซะ
พี่และพี่ตั้งแต่สมัย
ค่อยๆเด้อครับรถขับร่างเด้อ โอ้ย แกขากล่องให้กันบ่ฮะ
ของฝากของฝาก
อ้าว
ของขวัญ
ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่ทางน่ะ
ทางนี้ถึง
โอ้บ๊ายบายเบิ่งแต้ม
มันจะต้องโทรศัพท์
บ่อยากมืออันเด้อพี่น้อง
บ่ได้อยากเงือพอดีนะง้ออยู่นี่
เออ
ดาวบ่อยากไป อยากไปโรงเรียน
ไปพระ
เออไปเลยเด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อเออ <laughs> บ๊ายบาย
กลับบ้านดีๆเด้อพวกเจ้าเด้อ
โอ้ย อัดอัดปีพา <laughs> บ่ ไปพี่น้องไปเจอกันอยู่บ้าน